ขอเชิญชมการแข่งขันฟุตซอลพระแสงรำลึกครั้งที่ 11 วันที่ 17 มกราคม ถึง 2 กุมภาพันธ์ 2558 นี้ เปิดรับสมัครแล้วตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปถึง 12 มกราคม 58 จับฉลากแบ่งสาย 13 มกราคม 58 เวลา 13 นาฬิกา ณ สำนักงานเทศบาลตำบลย่านดินแดง ชิงชนะเลิศรุ่นประชาชนเงินรางวัล 70,000 บาท ประชาชนทั่วไปโอเพ่นและรุ่นอายุไม่เกิน 12 ปี เกิดพ.ศ. 2546 และรุ่นหน่วยงานท้องถิ่นอำเภอพระแสง สมัครและรับระเบียบการแข่งขันได้ที่เทศบาลตำบลย่านดินแดง ที่ร้านโตสปอร์ตบ้านซ่อง ร้านจังโก้ หน้าโรงพยาบาลพระแสง ร้านดีเจซ็อกเกอร์ แยกในลึกตัดใหม่ ร้านเคทีสปอร์ตตลาดบางสวรรค์ ติดต่อสอบถามได้ที่สทวัดโทร 084 846 3434 สทชาย 080 693 9858 อาจารย์สุข 087 273 6398 อย่าลืมพบกับความมันฟุตซอลพระแสงรำลึกครั้งที่ 11 เริ่ม 17 มกราคม ถึง 2 กุมภาพันธ์นี้ จัดโดยเทศบาลตำบลย่านดินแดง นายใจเพชรมณีนวล นายกเทศมนตรีตำบลย่านดินแดง ร่วมกับชมรมกีฬาเทศบาลตำบลย่านดินแดง สนับสนุนโดยห้างทองหงทองดี2บางสวรรค์ศิลาทอง คุณจิรศักดิ์ชัยฤทธิ์นายอำเภอพระแสง พันตำรวจเอกสงครามวรรณะผู้กำกับ พร้อมด้วยลีโอเกษตรพันธ์จำรัดการพิมพ์ และเครื่องดื่มช้างไทยเบเวอเรจร่วมให้การสนับสนุน